อ้าวเมา
อ้าวสวัสดีโตะ
รถเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้มันสตาร์ทไม่ติดเลยเหยียบกี่ครั้งก็ไม่ติดเลยเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดูให้หน่อยเป็นอะไร
ได้กูช่างซ่อมอยู่แล้ว
เหยียบกี่ทีก็ไม่ติด โอ๊ยตบกูมาเนี่ย
ไอ้ควายมาสตาร์ทมือ
อ๋อ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาอีกครั้งครับกับรายการวังเวงวิโวกวิเหวงโหวงนะฮะนะครับผมวันนี้เราก็ เหมือนเดิมครับมีเรื่องเล่าสยองขวัญเหมือนเคยนะฮะรับรองว่าต้องมีเรื่องสยองขวัญแน่นอนเมื่อพบกับรายการนี้กับผมสุธีสุธารสนะครับผมนะครับผมกับแขกรับเชิญคนเดิมครับขอเรียนเชิญคุณตุลากรโคชลิตเลยครับผมเชิญเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับผม
ครับ
ครับคุณตุลากรนี่ มีเรื่องผีที่เป็นจริงๆบ้างไหมครับ
มีครับเกิดขึ้นเมื่อตอนปิดเทอมใหญ่ม.4 ตอนนี้ผมอยู่ม.5 แล้วขึ้นม.6
อัน นี้เรื่องจริงใช่ไหมฮะ
เรื่องจริงครับ
ไม่หลอกนะฮะ
ไม่หลอกครับ
โอ้ก็ เขาก็มีเรื่องจริงไหมนะลองติดตามฟังกันเลยดีกว่าเอาเริ่มเลยคุณโตเริ่มเลยดีกว่าผมนั่งฟังเดี๋ยวนี้
เรื่องมันมีอยู่ว่าผมเนี่ย
ครับ
มีเพื่อนอยู่4คนนะ
ครับผม
ก็วันนั้นน่ะ ก่อนปิดเทอม
ครับ
ไม่ดิก่อนเดือนเมษาผมไปกันเมื่อเดือนเมษา
ก่อนปิดเทอมใหญ่
ครับนัดกับเพื่อนว่า
ครับ
ไปบางแสนก็คือจะเดินทางไปบางแสนก็เดินทางด้วยรถตู้
อ๋อ
น่ากลัวพูดถึงบางแสนแล้ว ผมน้ำตาไหลไม่หายเลยวะ
เอ้ายังคิดถึงวันวานอยู่เลยเนี่ยฮะ
วันนั้นทรายเข้าตาพอดี ก็คือหลังจากที่ผมเนี่ย
ครับ
ไปถึงบางแสนแล้วก็ คือวันนั้นน่ะด้วยที่ว่างบน้อย
งบน้อยอ๋อไม่ค่อยมีเงินดิ
ใช่ไม่ค่อยมีเงินครับก็คือต้องหาที่อยู่ที่แบบ
อืม
ถูกวันนั้นจะ ไปเจอ เหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ
อ๋ออพาร์ตเมนต์ฮะเป็นห้องเช่าประมาณนั้น
ครับห้องเช่าครับก็ คืนละ200วันนั้นเล่นทะเลกันเสร็จแล้วอะไรแล้วก็ ช่วงดึกก็อยู่ในห้องด้วยกันถึงประมาณ
อ๋อ
5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ก็ยังไม่นอนเพราะว่าด้วยความที่ว่า
เพื่อนอยู่กับเพื่อน
อยู่กับเพื่อนก็อยากสนุก
ใช่ผมเข้าใจ
แต่เพื่อนเนี่ย คือจะอาบน้ำกันใช่ไหม
ครับ
ผมบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวกูอาบที่หลัง
อ๋อ
ขออาบที่หลังเลย
เสียสละ
เสร็จละก็ให้เพื่อนอาบก่อนเสร็จประมาณ
ครับ
เที่ยงคืนครึ่งเกือบตี 1แล้ว
อืม
มันถึงตาผมแล้วไงเพื่อนก็เตรียมตัวนอนอะไรกันหมดแล้วแต่ก็ยัง
คุณอาบน้ำนานแล้วเนี่ย
<laughs> มีสามคนที่อาบก่อน
อ๋อสามคนอ๋อ
ครับ ก็อาบไม่ได้ทำอะไรหรอก
นี่พิษงูเหรอ
ก็คือว่า พอถึงตาผมแล้วเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย
ครับ ครับผม
เตรียมตัวนอนกันแล้วแต่ก็ยังไม่นอนคือนั่งกันเฉยๆนั่งคุยกันปกติครับ
อ๋อก็นั่งคุยกันนะผมเข้าใจเออครับ
เพื่อนสามคนใช่ไหมครับ
ครับผม
ผมเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำ
ครับ
สักพักอาบน้ำเนี่ย
ครับผม
คือผมล็อกประตูนะผมเห็นเงาอ่ะเหมือนเป็นเงาคน ยืน
เงาเพื่อนหรือเปล่า
ตอนแรกผมคิดว่าเงาเพื่อนครับแต่ว่า
เออ เป็นเงาคน
คือเป็นเงาคนนะครับยืนอยู่ตรงประตู
ครับ ประตู
เหมือนยืนอยู่ตรงประตู
ครับ
ผมก็ตะโกนเรียกเพื่อน เฮ้ยใครอยู่หน้าประตูมั้งวะ
อ้าวเฮ้ย ใจกล้าเนี่ย
ไม่ตอนแรกผมคิดว่าเพื่อนไง
อ๋อเธอก็ไม่คิดไม่กลัวอะไร
ไม่กลัวอะไรเลยก็
อืม
อยู่ด้วยกันบนเตียงสามคนเลย
อ๋อคือนอนคือเพื่อนนี่นอนอยู่บนเตียงหมดเลยสามคน
คือเขาขานว่าเออยังอยู่บนเตียงอยู่สามคนเลยยังอยู่บนเตียงอยู่ขานกันหมดงี้เลย
อ๋อ อ๋อ
สักพักผมก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว
กลัวดิ
กลัวครับแล้วก็
เริ่มกลัวเป็นผมก็กลัว
ผมก็ไม่คิดอะไรมาก
ครับ
ก็อาบน้ำอาบจนเสร็จ
ครับ
ยังเห็นอยู่นะ
ครับผม
ยังเห็นอยู่นะ
เอ้า แล้ว ไม่คิดที่จะแบบว่า ให้แบบขอแบบอย่ามาหลอกกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยนั่นที่เห็นเป็นผีหรือเปล่าเนี่ย
ผมตอนนั้นผมกลัวไงคือไม่คิดอะไรก็คือแบบ
อ๋อ ยังไม่คิดอะไรเลย
อยากอาบให้มันเสร็จอ่ะ
อ๋อจะอ่านมันเสร็จก่อน
ก็คือคอยแต่ก็คอยตะโกนเพื่อนอยู่ว่าเฮ้ย
เฮ้ย
พวกมึงตอนนี้พวกมึงอยู่ตรงไหนกันแล้ว
เฮ้ยอย่าไปทักนะ
ตอนนี้สักพัก
เออ
อาบไปเสร็จเนี่ยผมแต่งตัวแล้วแต่งตัวในห้องน้ำเลย
แต่งตัวอยู่อ่ะ
แต่งตัวอยู่สักพักนี่ไฟดับ
เฮ้ย
ไฟดับหมดเลย
ไฟดับเลย
ถามเพื่อนเฮ้ยมึงเล่นเหี้ยอะไรกัน
โห เป็นผมก็ไม่ชอบเจออย่างเงี้ย
มึงแกล้งอะไรกันเปล่า
เออ
เพื่อนบอกว่าเฮ้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันคือ เพื่อนยังอยู่บนเตียงไงแต่ก็คือเริ่มกลัวแล้วเพื่อนเริ่มมาตรงห้องน้ำแล้ว
อ้าว อ้าวอ้าว
คือผมอะเปิดประตูห้องน้ำไม่ออกเพื่อนก็ช่วยดึงไม่ออกเหมือนกัน
ครับ อ้าว นี่เพื่อนแกล้งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ตอนแรกผมคิดว่าเพื่อนแกล้ง
อ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
บอก เพื่อนว่าเออเฮ้ยเอาจริงๆกูเริ่มกลัวแล้วกูเริ่มไม่อยากแกล้งกูได้ไหมกูไม่ชอบเรื่องนี้
อ๋อ เออ
เพื่อนก็ทุกคนคือน้ำเสียงคือจริงจังหมดเลยว่าเออกูไม่ได้แกล้งนะกูกำลังช่วยมึงดึงประตูอยู่
อ้าว เอาแล้วอ้าวอ้าวเอาแล้ว
แล้วคราวเนี้ย
อ้าว
ไฟก็เปิดแล้ว
อ้าวอ้าว
ก็เปิดประตูได้
อ้าว
เปิดมาเพื่อนทุกคนหน้าซีดหมดเลยคือแบบ
เฮ้ย
เออมันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างนี้
แล้ว
คือวันนั้นไม่ได้นอนเลยครับ
แล้วเรารู้สาเหตุว่าเป็นอะไรอะ
ไปถามเจ้าของครับเขาว่า
ถามเจ้าของห้องอ่ะครับผม
คือเนี่ยเขาเป็นแม่บ้าน
อืม
เขาว่าตาย เขาตายที่นั่นเขาตายที่นี่
อุ้ย
คือเป็นแม่บ้านเป็นแม่บ้าน
ผีแม่บ้านมาหลอกเด็ เออ ขนลุกนะเนี่ย
ครับแล้วก็ ว่าคืนนั้นไม่ได้นอนเลย
มีแอร์ไหมในห้องนั้นมีแอร์ไหม
มีแอร์ครับ
พูดถึงแอร์นะ บอกไว้เลยนะผมว่า อนาคตผมอยากทำงานเกี่ยวกับ พวก แอร์
โอ้โหนี่คุณนอกจากจะจัดรายการแล้วอยากเป็นพวกแอร์โฮสเตสด้วยเหรอครับ
ช่างทำแอร์นั่นแหละพวกช่างซ่อมแอร์นั่นแหละครับผม
เวลาผมไปบางแสนนี่
ฮะ
เวลาจะเห็นเรือนะ
ครับ
ผมอยากเป็นกัปตันมากเลย
โอ้ อยากเป็นกัปตันโอ้ยอนาคตดีอนาคตดีกัปตันเรือนะ
กัปตันคอลีนครับ
นะครับคุณผู้ชมนะฮะก็ ผีจริงๆมันก็มีนะครับผมแต่ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณตุลากรมากนะครับที่มาเล่าเรื่องผีจริงๆให้ฟังนะครับผม
ครับ
ก็ ต้องบอกว่าน่ากลัวมากถ้าไม่มีไอ้กัปตันคอลีนนะฮะ <laughs> ก็ต้องขอวันนี้ก็ต้องขอกราบลาไปพร้อมกับคุณตุลากรคชฤทธิ์วันนี้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ